ส่วนวันนี้ อาจารย์ปานเทพนะครับก็เปิดนะครับ เปิดชัดแล้วนะครับว่าคนที่เข้าไปพบอาจารย์ปานเทพคือคุณแม่ นะครับอ่าคือคุณแม่ และไทม์ไลน์ที่อาจารย์ปานเทพบอกที่คุณแม่มาหาเนี่ยนะครับก็คือคุณแม่มาหาอาจารย์ปานเทพนะครับแล้ว ไม่ได้ เขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่ได้เจอ จนต้องไป หา ดี เอส ไอ แล้วให้ ดี เอส ไอ นะครับช่วยดำเนินการติดต่อ นะครับจนได้มาเจอกับอาจารย์ปานเทพ แล้วก็มีการพบปะพูดคุยกันมีการนำเอกสารมาให้ตั้งแต่วันที่สิบสามมิถุนายนถูกต้องไหมสิบสามมิถุนายนเอามาให้ก็ก่อนที่จะนี่นะครับแต่ประเด็นหนึ่งนะครับ ที่อาจารย์ปานเทพทิ้งเอาไว้เนี่ย อันนี้เป็นประเด็นที่ น่าคิด น่าคิดนะครับก็คือเรื่องของทนายฟาร์ม ทนายความของคุณแม่นะครับทนายความเดิมของคุณแม่ซึ่งเป็นอดีตอดีตทนายความของคุณแม่เนี่ย อาจารย์ปานเทพพูดทิ้งท้ายเอาไว้ว่า บอกกับคุณแม่ว่านะครับ เรื่องทนายคนนี้ ให้อยู่กับปัจจุบัน อนาคตเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันเอ๊ะ อันเนี้ย ผมว่าน่าจะมีปริศนาอะไรสักอย่างแน่นอน และ การที่อาจารย์ปานเทพพูดแบบนี้แสดงว่าคุณแม่จะต้องปรึกษาอะไรสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับกับทนายคนนี้ คือปรึกษากับอาจารย์ปานเทพ เกี่ยวกับทนายคนนี้หรือไม่อย่างไร เพราะถ้าเกิดว่าคุณแม่เนี่ยไม่ได้ปรึกษาอาจารย์ปานเทพถึงทนายคนนี้ ทำไมอาจารย์ปานเทพจะบอกว่า ไม่เป็นไรขอให้อยู่กับปัจจุบันอนาคตเป็นยังไงค่อยว่ากันเอ๊ะ อ่าทีนี้ ถ้าเกิดสมมติสมมตินะคนปกติทั่วไป จะปรึกษากับคนอื่น ถึงทนายความของตัวเองเนี่ยเขาจะปรึกษาว่าทนายเนี่ยนะ อ่าบวกหรือลบ ถ้าเรา มีทนายความสักคนหนึ่งเรามีทนายความสักคนนะเรามีทนายความสักคนแล้วทนายความคนนั้นอ่ะ เป็นผลดีกับเราผลบวกกับเราทุกอย่างเป็นบวกกับเราหมดเนี่ย เราจะมาปรึกษาเรื่องทนายของเราเนี่ยกับคนอื่นหรือไม่ แต่ถ้าเกิดสมมติทนายความของเราเนี่ยมีผลลบกับเรา เราจะปรึกษาคนอื่นหรือไม่ สวัสดีคุณเอกออกมาช้าหน่อยครับผม คุณแม่อยากจะเอาคืนทนายหรือเปล่าที่ทำคุณแม่อดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าล้านอืมอันเนี้ยคือผมไม่แน่ใจไงผมไม่แน่ใจผมแค่วิเคราะห์ ตามที่อาจารย์ปานเทพบอกและอาจารย์ปานเทพคุยกับคุณแม่ว่าเอ๊ะคุณแม่เองเนี่ยนะคุยกับอาจารย์ปานเทพถึงทนายทนายความ นะอดีตทนายความของคุณแม่เนี่ย อาจารย์ปานเทพบอกว่าคุณแม่ นะบอกกับคุณแม่ว่านะครับ สำหรับทนายคนนี้ ให้อยู่กับปัจจุบัน อนาคตเป็นยังไงค่อยว่ากันเดี๋ยวเรามาร่วมกันเอ๊ะ มันคืออะไรนะ มันคืออะไรมันคืออะไรและ คุณแม่เนี่ยคุยอะไรกับอาจารย์ปานเทพ ถึงทนายอดีตทนายความ คุณแม่เนี่ย คุยอะไรถึงอดีตทนายความให้อาจารย์ปานเทพฟัง จนอาจารย์ปานเทพบอกว่าไม่เป็นไรให้คุณแม่น่ะ อยู่กับปัจจุบันแต่อนาคตเป็นไงเดี๋ยวค่อยว่ากัน เรามาร่วมมือกัน เออ เอาละสิงานนี้ งานนี้ผมไม่รู้ว่าคุณแม่อะไรไว้บ้าง ซึ่งนะครับแน่นอนครับบังแจ็คก็มีการโพสต์เอาไว้แบบนี้น่าสนใจอย่างมาก บังแจ็คมีการโพสต์แบบนี้นะครับ บังแจ็คมีการโพสต์ว่า เตือนแล้วนะระวังคุณแม่ อ่าเตือนแล้วนะ ระวังแม่แตงโม ไว้ทนายจุกรูหาเงินให้กับตัวเองแต่ไม่หาเงินให้กับแตงโมแม่กับแม่แตงโม ไม่ได้แกต้องหาที่พึ่ง มันหมายความว่าอะไร นะครับ บังแจ็คโพสต์ว่าเตือนแล้วนะ ระวังแม่แตงโม ไว้ทนายจุกกูหาเงินให้กับตัวเองแต่หาเงินให้กับแม่แตงโมไม่ได้ แกต้องหาที่พึ่ง ความหมายเนี่ยบังแจ็คเนี่ยน่าจะใช้ทรานสเลทในการพิมพ์ความหมายเนี่ย บังแจ็คหมายความว่า เหมือนกับจะบอกกับทนายคนนี้ว่า เตือนเคยเตือนแล้วว่าให้ระวังระวังแม่แตงโมเอาไว้ หาเงินให้กับตัวหาเงินเนี่ยให้แต่กับตัวเองแต่หาเงินให้คุณแม่ไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวคุณแม่จะไปหาที่พึ่งใหม่นะหรือเปล่า อันนี้คือสิ่งที่ บังแจ็คโพสต์ ซึ่งมันก็มาสอดคล้องกับที่วันนี้อาจารย์ปานเทพพูด นะเพราะถ้าเกิดว่า คุณแม่ไม่ได้เล่าเหตุการณ์อะไร ให้อาจารย์ปานเทพฟังทำไมอาจารย์ปานเทพถึงได้บอกว่า เรื่องทนายคนนี้ อยู่กับปัจจุบัน อนาคตค่อยว่ากันเดี๋ยวเรามาร่วมมือกัน อ้าว เอาละครับงานนี้ผมบอกเลยครับว่า มีเรื่องสนุกอีกแน่แบบเนี้ย มีเรื่องสนุกอีกแน่มีเรื่องบันเทิงอีกแน่มีเรื่องมันอีกแน่แต่ไม่รู้เป็นเรื่องอะไรนะ ผมเคยบอกพี่เอกในแชทว่าเอาส่วนของแม่มาให้ทนายแทน ถ้าพี่จำได้อ่า หรือคุณแม่บอกว่าส่งหลักฐานชุดเดียวกับที่ให้อาจารย์ปานเทพไปแต่ทำไมแม่ไม่เห็นในสำนวน อันนี้ไม่แน่ใจครับ ไม่แน่ใจครับ แต่คิดว่าคุณแม่จะต้องมาปรึกษาอาจารย์ปานเทพเรื่องของอดีตทนายคุณแม่แน่นอนถ้าแบบถ้าแบบนี้นะ แต่อาจารย์ปานเทพก็บอกแล้วไงว่า อาจารย์ปานเทพบอกว่าให้อยู่กับปัจจุบันเพราะว่าเขาอะทีแรกทีแรกอะ อาจารย์ปานเทพบอกว่าจะเปิด จะจะเปิดเหตุผลที่คุณแม่เองเนี่ยนะครับถอดทนายคนเนี้ย อ่าแต่เนื่องจากว่าทนายคนนี้ได้ประกาศแล้วว่าเขาไม่ยุ่งแล้วไม่เกี่ยวแล้วอะไรไปแล้วก็เลยให้มันจบจบกันไปก่อน ย้ำนะครับให้จบจบกันไปก่อน เอ๊ะ จบจบกันไปก่อนแต่ไม่ได้จบเลยหรือเปล่า แต่ไม่ได้จบเลยหรือเปล่าแต่จบจบกันไปก่อน นะครับแต่เดี๋ยวแต่เดี๋ยววันวันข้างหน้าค่อยว่ากันว่าคือจบจบไปก่อนถูกต้องไหมแต่เดี๋ยวข้างหน้าค่อยว่ากันหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะ หรือคุณแม่บอกว่าส่งหลักฐานอ่านะ ลุ้นตลอด ลุ้นตลอดกับยายแม่อันนี้ไม่แน่ใจนะครับอันนี้ก็คือจากการฟังที่ อาจารย์ปานเทพพูด กรณีที่มา อ่าคุณแม่มาพบเนี่ย คือวันนี้คือ หนึ่งก็คือเอาหลักฐานมาให้เนี่ยอันนี้เราก็เคยวิเคราะห์กันไปแล้วถูกต้องไหมแต่วันนี้ประเด็นเนี้ยนะเป็นประเด็นที่ผมบอกเลยว่าแสดงว่า คุณแม่อาจจะอัดอั้นตันใจกับทนายเดิมหรือเปล่าแต่ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรนะอ่า ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรนะ แล้วคำว่าให้อยู่กับปัจจุบันก่อนเดี๋ยวอนาคตค่อยว่ากันเนี่ย ซึ่งแน่นอนครับว่าคำว่าปัจจุบัน หนูว่าเอาคืนทีหลังคำว่าปัจจุบันเนี่ยก็คือเอาคดีเรื่องที่ ดี เอส ไอ ก่อนหรือเปล่า นะครับ คือคำว่าปัจจุบันของอาจารย์ปานเทพเนี่ยให้อยู่กับปัจจุบันเนี่ยคือให้คดีที่ ดี เอส ไอ ทำเนี่ย ก่อนหรือเปล่า เออ แล้วเรื่องนั้นค่อยว่ากันในอนาคต อ่าเพราะบอกว่าเรื่องนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันในอนาคตเราร่วมมือกัน คำว่าปัจจุบันของอาจารย์ปานเทพก็คือคดีที่ ดี เอส ไอ กำลังทำเอาคดีนี้ก่อนหรือเปล่า ดำเนินการคดีนี้ก่อนหรือเปล่าแล้วเรื่องอนาคตเดี๋ยวค่อยว่ากัน ซึ่งแน่นอนมันต้องมีใช่หรือไม่ ชอบการวิเคราะห์ของพี่เอกมากครับเป็นกำลังใจให้พี่ครับพี่ Netflix ก็มา อ่า Netflix ก็มา เรื่องของ Netflix เนี่ย ผมบอกเลยว่าเรื่องของ Netflix ที่จะทำเนี่ยนะครับก็ต้องได้รับความเห็นชอบจากคุณแม่ก่อน ครับต้องได้รับความเห็นชอบจากคุณแม่และผมเชื่อว่า Netflix อยากได้อยู่แล้ว นะครับ Netflix อยากได้อยู่แล้วนั่นคือรายได้มหาศาลเลยนะ ถูกต้องไหมนั่นคือรายได้มหาศาลเลยนะ Netflix อ่ะ ไม่ใช่ละไม่ใช่รายได้ของใครนะรายได้ของ Netflix มหาศาลเลยนะเพราะอย่าลืมนะครับเรื่องน้องแตงโมเนี่ย มันคือเรื่องระดับโลกอ่ะเนอะป่ะ ในขบวนการยุติธรรม ซึ่ง มันมีทั้งวันนี้ถ้า ดี เอส ไอ ทำและกระจ่างชัดแจ้งมันก็กู้หน้าได้ แต่ถ้าไม่ชัดแจ้งไม่อะไรขบวนการประเทศแต่ขบวนการยุติธรรมประเทศไทยอาจจะพังยับเยินก็ได้นะ จริงไหม เพราะว่าตอนนี้มันกลายเป็นระดับโลกไปแล้วคนให้ความสนใจ เรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับที่คนให้ความสนใจ Netflix เขาต้องการ เขาต้องการอยู่แล้วเขาต้องการทำอยู่แล้วอะไรอยู่แล้วเพราะนั่นคือรายได้มหาศาลของเขาเลยจริงไหม แล้วเรื่องของน้องแตงโมผมเชื่อเถอะครับว่าใครได้ลิขสิทธิ์ไปแล้วใครได้ไปทำเนี่ยโอ้โหแม่ง รับประกันได้ทำออกมานะมหาศาลครับ แล้วคุณแม่จะปลอดภัยไหมจะโดนขู่หรือเปล่า ขอให้ขอให้แม่จบที่อาจารย์ปานเทพนะและร่วมมือกับคดีนี้นะครับจนฝ่าสำเร็จนะครับอาจารย์ไม่ทิ้งแน่นอนระดับโลก แล้วคุณแม่จะปลอดภัยไหมจะโดนขู่หรือเปล่า ถามว่าคุณแม่จะปลอดภัยไหมจะโดนขู่หรือเปล่า อันเนี้ยผมงงกับคำถามเหล่านี้นะว่าเอ๊ะคุณแม่จะปลอดภัยหรือเปล่าจะโดนขู่หรือเปล่าเนี่ย ผมบอกเลยครับ สมัยเนี้ย เรื่องของการขู่เนี่ย เรื่องของการขู่อ่ะ มันไม่มีแล้ว อะคือถ้าเป็นสมัยก่อนผมไม่เถียงแต่สมัยเนี้ยเรื่องของการมาขู่กันเนี่ยผมว่ามันมันมันไม่มีแล้วอะ เพราะ เมื่อก่อนนี้ จะขู่โอกาสที่จะเปิดเผยไม่ได้แต่ตอนนี้ลองขู่มาดิขู่ก็โดนเปิด นะขู่ก็โดนอัดอัดเสียง นะอ่ะคุณคุณจะทำไงจะโทรมาขู่ก็โดนอัดเสียง นะ จะส่งคนมาขู่ก็เจอกล้องอีก อ่ะอะไรอ่ะจะจะทักทักไลน์มาขู่ ก็เจอแชทอีกก็เจอเอามาเปิดอีก คุณจะมาช่องทางไหนในการขู่เพราะว่าเพราะฉะนั้นคือวันนี้คนจะขู่เขาก็ต้อง ขู่แบบให้คนอื่นรู้ แต่วันนี้คุณขู่มามีหลักฐานในการขู่มันก็โดนเปิดออกมาเพราะฉะนั้นผมว่าเรื่องของการขู่แหละ เฉยๆ Netflix ต้องให้แสนดีไปแสดงเป็นตัวเองด้วยเลย เห็นอยากไปตั้งแต่ตอนจำลองตกเรือ อ่าคุณโมซาร่า ผมกลัวว่าถึงเวลานั้นนะครับ นะถึงเวลานั้นจะออกมาแสดงไม่ได้อะดิ ฮะ ถึงเวลานั้นจะออกมาแสดงได้เหรอ เพราะฝั่ง Netflix จะต้องทำเนี่ยก็คือต้องให้ ดี เอส ไอ จบก่อนถูกต้องไหมถึงจะทำถูกต้องไหมถึงเวลานั้นน่ะ มันจะออกมันจะออกมาแสดงได้เหรอ คุณแม่ไม่กลัวอยู่แล้วสู้เต็มที่ยุคนี้ไม่มีใครกล้าขู่นะ สัญชาตญาณความเป็นแม่บวกกับประสบการณ์ประนีประนอมมาทั้งสองฝ่ายคุณแม่น่าจะอ่านนิยายการเมืองจีนอย่างที่คุณสนธิเล่าเมื่อเช้ากำมังสรุปคือคุณแม่เล่นเกมนกมีรูหนูมีปีกค่ะ ขู่ผ่าน จิตเหมือนเสียสมพงษ์ไงพี่เอกอ๋ออ่าอ่าถ้าอย่างนั้นนั่นแหละขู่ผ่านจิตได้ เพราะฉะนั้นผมบอกเลยว่าเรื่องของการขู่นะนะครับผมว่ายาก ผมว่ายาก นะผม